พี่ใหม่บิ้วพี่ใหม่บิ้วหน่อย บิ้วน้องบิ้วน้อง
วันที่แฟนจะรักษา
<laughs> วันนี้น้องๆจะถ่ายเสร็จกันกี่โมงนะคะ อุ้ยเหนียง <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนแม่เกดนะคะ วันนี้เรามาที่สวนรถไฟกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาถ่าย เอ็ม วี
เพลงส่งสี
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เรานัดเจอน้องดีไซน์ด้วยนะคะ มาถ่ายเพลงส่งซิกคู่นะคะ ทุกคนก็คือเกลลี่กับดีไซน์นั่นเองนะคะ เวอร์ชันนี้จะลงช่องดีไซน์เรคคอร์ดนะคะ ทุกคนแม่เกดมาเก็บเบื้องหลังเฉยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังคลิปนี้กันเลย
ไปเลยค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้กำลังแต่งตัวกันค่ะ นี่ ตอนนี้เกลลี่มาผมเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จตั้งงานเสร็จตั้งแต่บ้านแล้วแต่บ้านแล้ว
<laughs> โอเค โอเค
ดู
นี่นะคะพี่ใหม่ค่ะ พี่ใหม่กำลังคิดถึงพี่หยก <laughs> เดี๋ยวเราไปดูเบื้องหลังกันนะคะทุกคน
นั่นเก็บเป็นรูปพี่ใหม่นั่นเก็บเป็นรูปพี่ใหม่
เอาเหรอ อ่าตอนนี้แม่กุ้งจะเริ่มถ่ายแล้วค่ะ อ่า ตอนนี้กำลังเตรียมการนะคะ คนนี้เป็นคนเปิดเพลงนะคะนี่
เดี๋ยวตอนดนตรีเดี๋ยวแม่
<laughs> เอาเริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เอาเริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มถ่าย เอ็ม วี กันนะคะ
หาไม่จบ ก็เข้าใจดีว่าเธอมีแฟนอยู่
เกลลี่นั่งรอนะ ตอนนี้เกลลี่นั่งรอ
ตัวตรงเธอเป็น
ตัวตรงหน่อย ตัวตรงหน่อย เออ ตัวตรงหน่อย เออ
รู้ตัวดีถ้าหากฉัน
<laughs> พี่เกลเตรียม
ใครคนอื่นเธอคิดได้ไหมว่าเธอไม่มีใจฉันเป็นใครก็ไม่รู้ ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็น
โอ้โห มันมากมันมาก
เวลาที่เธอนั้นเหงาก็แค่เพียงเธอส่งสิฉันจะไปหาเธอ
เราจะมาดูน้องๆกันว่าวันนี้น้องๆจะถ่ายเสร็จกันกี่โมงนะคะ อุ้ยเหนียง เหนียง เหนียง นี่นะคะ ระหว่างรอน้องเกลลี่กับน้องดีไซน์นะคะ ถ่าย เอ็ม วี เพลงนี้นะคะ แม่เกลก็จะบอกว่าเกลลี่กับดีไซน์กำลังจะมีเพลงคู่เพลงแรกเป็นของตัวเองนะคะ ทุกคนยังไงก็เป็นแรงเชียร์แรงใจให้เกลลี่กับดีไซน์ด้วยนะคะ ชื่อเพลงนี้ก็ชื่อเพลงว่าซ้ายก็เธอขวาก็เธอนะคะ เร็วๆนี้ก็ทุกคนก็จะได้ชมกันแล้วนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ นี่นะคะฉากต่อไป
ถึงต้นเดียวจะมีน้ำพี่ก็พร้อมบินไปหาถึงนรกอากาศร้อนห้องพี่มันรอ รอวันเธอมา
พี่ใหม่บิ้วพี่ใหม่บิ้วหน่อย
รอ
บิ้วน้องบิ้วน้อง
รอวันที่แฟนจะรักษา
<laughs> พี่ใหม่เป็นตัวป่วนน้องๆนะคะทุกคน
เธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นเวลาที่เธอนั้นเหงาก็แค่เพียงเธอสุด
<laughs> <laughs> ดีไซน์มันดีไซน์มัน นี่นะคะ ตอนนี้เรามาถึงบึงน้ำกันแล้วนะคะ นี่ เป็นบึงน้ำนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน
อยู่แต่มีน้ำพีก็พอปีนไปหา หน้ารกอากาศร้อนห้องพี่มีแอร์จ้ะ
ถ่าย เอ็ม วี เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะมากินไอศครีม
เช็คด้วยนะพี่
เกลลี่กินอะไรคะ อ๋อ หลายๆสีนี่เหรอลูก โอเค ไปค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้ไอติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้ถ่าย เอ็ม วี เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โอเคค่ะทุกคน และคลิปนี้นะคะแม่เกดก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่เกดก็จะมาถ่ายแบบนี้อีกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นเพลงอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย